สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วกับสบายสไตล์ขวัญชาแนลค่ะ วันนี้น้องขวัญมีอาหารลดน้ำหนักมาให้พี่ๆได้ดูกันค่ะ วันนี้น้องขวัญจะตำถั่วค่ะตำถั่วสูตรภาคเหนือสูตรภาคของน้องขวัญเองค่ะ น้องขวัญอยู่จังหวัดลำพูนนะคะ
วันนี้เรา
ตำถั่วใส่ขิงด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าส่วนผสมของการตำถั่ว ตำบะถั่วของภาคเหนือเขาใส่อะไรกันบ้าง เตรียมครกเรียบร้อยแล้วค่ะ วัตถุดิบในการตำถั่วของน้องขวัญในวันนี้ก็มี ถั่วฝักยาวนะคะ มีมะนาว มีมะเขือเทศ อันนี้เขาเรียกว่ามะเขือเทศสามสีนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่า โตมาเชอรี่ค่ะ มะเขือเทศหวานเนาะ แล้วก็กระเทียม ขิง พริกขี้หนู พริกขี้หนูแห้งนะคะ เป็นพริกขี้หนูเม็ดเล็ก เผ็ดมากเลยค่ะ แล้วก็มีมะเขือ ตามนี้นะคะ และน้องขวัญมีขนมจีนที่น้องขวัญลวกเสร็จ น้องขวัญใช้เส้นขนมจีนตาต้นไผ่ของเวียดนามค่ะ แช่ก่อนต้มประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วนำไปต้มประมาณ 10 นาทีค่ะ แล้วมีเกลือค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้ตาม สไตล์ของเราเลย ผงนัวค่ะ ใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่น้อยแซ่บน้อยค่ะ ปลาร้าตัวค่ะ บ้านนานะคะ เดี๋ยวน้องขวัญแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ น้องขวัญก็จะใส่เกลือค่ะ เกลือที่ทำมาจากอ้อยนะคะ มะเขือเทศสามสีค่ะ มะเขือเทศหวาน เชอรี่โตมัสนะคะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป ที่ฝรั่งเศสเลยค่ะ ไม่แพงนะคะ 2 ยูโรเองค่ะ แล้วเพื่อให้เป็นการตำถั่วแบบทันสมัย น้องขวัญใส่กุ้งสดลงไปด้วยนะคะ เราก็จะมาใส่พริกเป็นอันดับแรกนะคะ มีทั้งพริกจินดาและพริกขี้หนูเม็ดเล็กค่ะ เผ็ดมากเลยนะคะ เห็นแบบนี้ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ตอนนี้ก็ตำพริกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ น้องขวัญจะไม่ตำละเอียดเกินนะคะ น้องขวัญจะตำให้มันหยาบๆนิดนึงค่ะ แล้วต่อไปก็ตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นถั่วฝักยาวใส่กันเนาะ ถั่วฝักยาวของเราก็พร้อมตำแล้วนะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ตอนนี้น้องขวัญก็ตำถั่วหยาบพอประมาณแล้วนะคะ แต่น้องขวัญจะไม่ให้มันหยาบเยอะนะ เดี๋ยวน้องขวัญจะใส่ขิงลงไปนะคะ ตอนนี้น้องขวัญก็หั่นขิงเป็นชิ้นๆแล้วพร้อมใส่เลยค่ะ ใส่แล้วเราก็ตำให้ละเอียดนะคะ ตำให้เข้ากัน ละเอียดแค่ไหนตามใจพี่ๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบละเอียดก็ตำให้ละเอียด ถ้าไม่ชอบละเอียด แบบว่ากัดแล้วโดนขิงก็ไม่ต้องละเอียดนะคะ น้องขวัญว่ามันก็อร่อยดีเนาะ หอมด้วย ตอนนี้ก็ตำถั่วกับขิง เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องขวัญก็จะมาใส่มะเขือกับมะเขือเทศนะคะ มะเขือกับมะเขือเทศเราไม่จำเป็นต้อง ตำให้ละเอียดนะคะ เราให้เป็นสีสันเนาะ นี่นะคะ ตำลงไปแล้วก็มะเขือเทศตามด้วยมะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศนี้เรากินกับเกลือก็ได้นะคะ อร่อย ที่จริงกินไม่ต้องจิ้มกับอะไรก็อร่อยนะคะ เพราะเขาจะมีรสชาติธรรมชาติของเขาเนาะ เรียบร้อยค่ะ ขวัญลืมบอกนะคะว่า มันมีส่วนผสมในการปรุงก็มีน้ำปลาด้วยนะคะ น้องขวัญก็ใส่น้ำปลาไป1ช้อนนะคะ ใส่ผงนัว ครึ่งช้อนชา ปลาร้าไปด้วยนะคะ อันนี้ปลาร้าเป็นตัวเลยนะ เป็นปลาร้าขาวนา ตัวเล็กๆลงไปเนาะ วันนี้ตัวใหญ่ๆเอาไว้ทำปลาร้าสับ ขวัญใส่ไป1ตัว แล้วก็ใส่2ตัวเลยก็ได้ค่ะ เอาไว้ฉีกกินเนาะ น้ำตาลนะคะ น้องขวัญชอบหวานนิดนึง น้องขวัญก็จะใส่ไปประมาณ นี้ค่ะ ประมาณ เกือบช้อนชาค่ะ ตาแม่มุ้ยกินแซ่บไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมเนาะ ประมาณ1ช้อนนะคะ อันนี้อร่อยนะคะ ปลาร้าแม่มุ้ยกินแซ่บ หลังจากนั้นเราก็มาคน คน คน คนให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ น้ำลายสอเลยค่ะ เป็นไงบ้าง ปลาร้าตัวๆเลย จะใส่มะนาวนะคะ โอ้โห พี่ๆขา น้องขวัญแอบชิมไปแล้วนิดนึง เผ็ดมาก แซ่บ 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 ล้ำแต่ล้ำว่าเจ้า มันมีกลิ่นของ ขิงด้วยค่ะ พี่ขา หอมมาก น้องขวัญขอบอกมะนาวลงไปค่ะ น้องขวัญล้างมะนาวแล้วเนาะ เราใส่ได้ทั้งเปลือกได้เลย มะนาวไม่มีลูกนะคะ ข้างในเนาะ ตามด้วยกุ้งสดนะคะ กุ้งลงไป อันนี้เป็นตำถั่วสูตรเหนือสูตรโบราณ แต่น้องขวัญ mix and match ให้มันทันสมัย น่ากินมากค่ะพี่ๆ ดูสิคะ หอมขิง หอมพริก หอมมะนาว สูตรนี้อร่อยมากนะคะ ไม่เชื่อลองไปทำดูเนาะ เพราะว่าปกติแล้วจะเห็นเขาตำ ถั่ว เหมือนสูตรส้มตำทั่วไปนะคะ แต่ว่าภาคเหนือเขาจะใส่ ขิงลงไปด้วยเพื่อความหอมและความ นี่น้องขวัญก็มีหมูปิ้งด้วยวันนี้ แล้วก็มีแคบหมู แล้วก็ขนมจีนค่ะ ขนมจีน เรามาจัดลงจานกันเลยค่ะ แน่นเครื่องมาก มีปลาร้าด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะหน้าตาตำถั่วของน้องขวัญ ทั้งเผ็ดทั้งหอมขิงอร่อยมากค่ะ ไม่ยุ่งยากและไม่ทำให้อ้วนด้วยค่ะ ส่วนผสมง่ายๆเหมือนตำส้มตำทั่วไปนะคะ เพียงแต่ว่าเราเพิ่มขิงลงไปให้มีรสชาติดีและหอมเนาะคนไหนชอบวิดีโอของน้องขวัญฝากกดหัวใจ
ถ้าพี่ๆ
ฝากกดถูกใจ เป็นกำลังใจให้น้องขวัญด้วยนะคะ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติม สามารถพิมพ์ข้อความมาใต้คลิปวิดีโอได้นะคะ อยากจะตำถั่วอร่อยๆเหมือนภาคเหนือ เหมือนที่น้องขวัญตำเนาะ ส่งข้อความมาถามวิธีการทำและส่วนผสมเครื่องปรุงอย่างอื่นได้เพิ่มเติมนะคะ ยังไงวันนี้น้องขวัญก็ต้องขอตัว ลาพี่ๆทุกคนไปก่อน แล้วพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ มาดูกันว่าน้องขวัญจะทำอาหารอะไรในคลิปวิดีโอหน้า แต่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาน้องขวัญโพสต์อะไรไปพี่ๆจะได้รู้และจะได้เห็นคลิปวิดีโอของน้องขวัญก่อนใครค่ะ วันนี้ก็ขอตัวไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ